เชิญครับเชิญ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 ครับสบายสบายที่สบายสบายแล้วนะสบายสบายไม่ต้องรีบ ด้านหลังเลยด้านหลังด้านหลังจะไม่ต้องปิดทำไมเรา
ไม่เดี๋ยวก็เป็นเก้าอี้
เขาเตรียมไม่ให้เดี๋ยวน้ำ
ตรงมาตรงมาถั่วหกอีกโอ้ยเฮียถือถั่วเข้ามาแดกด้วย
โทษนะไม่แล้วเมื่อกี้ถั่วหล่นพื้นก็หยิบแดกแล้วครับพี่ตรง
คือทำไมฮะสมองลุงเขาเลี้ยงไม่ค่อยดีหรือไงไม่มี
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่ค่อยมีกับแก้ม
เป็นอย่างนี้ทุกที่เป็นอย่างนี้ทุกที่
ไอ้เหี้ยคอมเมนต์มาแล้วโอ้พี่ไม่พร้อมไม่ต้องไลฟ์พี่ ตามผม
พี่เสื้อเหลืองนี่สมาชิกใหม่ป่ะครับ
โดยไอ้สัตว์ไอ้ชิบหาย
แล้วมีคนบอกว่านันเน็กสวัสดีครับ
นันเน็กเอานันเน็กสวัสดีครับนันเน็ก
สวัสดีพวกเองสวัสดี
ไหนเราพูดใส่กล้องนี้โชคดีที่มึงโทรติดนี่
โชคดีนะที่พวกมึงโทรติด
ไอ้เหี้ยเราเอาซ่อมเกิดจะด้วย
ครับสำหรับ Single ใหม่ TATTOO COLOUR
ไม่มันรีบเลยเพราะว่ามันบอกว่าเดี๋ยวจบแล้วมันจะยาวละคิดยังไงกับเพลงฟ้าที่ร้องแบบใหม่ครับพี่ตอนนี้
วันนั้นพี่อาร์ตมาบอกว่าเฮ้ยดิมทุกวันนี้เขาไม่ร้องใจนักเลงแล้วนะ
ใช่ครับเมื่อก่อนใจนักเลงเอารุ่นผมใจนักเลง
หรือว่าหวานละมุนละไม
เพียงกระซิบเพียงกระซิบ
ใช่
ทุกวันนี้มาถึงแล้วฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ
ส่งมาโทษโทษส่งส่งส่ง
แล้วมึงก็ไปส่งฝั่งนู้น ไอ้ฝั่งนี้ร้องเพลงกันอยู่สองคนมึงก็ไม่ชี้มึงไปชี้ตัวนู้น
ร้องเป็น
ไอ้ชิบหายโอ้ยยี่กระตกเหวสิ
ส่งมาทั้งพี่อะไร
เนี่ย
ให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเล่นตามร้านแล้วมีคนขึ้นมา featuring ด้วยชื่อว่าเป็กซิล
บางแสน
และแกก็ตั้งแต่บ่ายมั้งของพี่เป๊กนะฮะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกันนะตั้งแต่บ่ายมั้งเนี่ยไม่น่ามาถึงตั้งแต่บ่ายมั้งคือแดดตั้งแต่บ่ายมั้ง
ไม่ต้องเล่าให้ฟังว่าคุณเป๊กเนี่ยเขาจะมีงานหนึ่งที่พัทยาแต่ว่ามัน cancel เขาก็เลยว่างเขาก็เลยมาหาเราที่บางแสนแต่เราอ่ะมาตอนค่ำ
เราขึ้น5 ทุ่ม
ก็เลยแดกเลี้ยง
แต่เขาว่างตั้งแต่บ่าย
ผมไม่รู้เขาเลี้ยงไหมแต่ว่าเขาก็ขอก็เลยขึ้นมาแจมกัน
ขึ้นมานี่คือแฟนแล้ว
เพลงโกหก
จะไม่มาใจ
มีด้วยไอ้เหี้ยยังไม่จบอีกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องอะไรหลังๆกูไปเล่นอ่ะชอบตามกูไปเหมือนกันล่าสุดกูไปเล่นเล้าขึ้นมา
อันนี้ชวน
ไม่ได้ชวนไม่ได้ชวน ถือไมค์ขึ้นมาเลยอีออน โอ้ฟอนมาเลยเฮ้ย
โอ้แกก็ไปทุกที่จริงๆ
แล้วพอเมาร้องไม่ค่อยถูกก็ขยันร้องด้วยเฮีย
แล้ววันนั้นนะคืองานแกกับผมคือไปร้องแบบว่าร้องเพื่อนๆในโรงแรมจัดงาน private กันประมาณนี้ตอนเช้าแกไปงานแต่งงานมาได้ข่าวว่าคนเรียกยูดิ้งไอไดเร็วที่สุดบ่ายสองอ่ะเป็กซิลนะครับเป็กซิลนะครับ
บ่ายสองไม่น่ามีใครใช้อ่ะ
ยูดิ้งไอได แม่งยังไม่เปิดระบบเลยมั้ง
จริงไหมเนี่ย
จริงไปงานคุณบอยโรโม่มาแต่ว่างานเนี่ยที่บางแสนเนี่ยที่เขาขึ้นไปกับผมเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาชวนผมว่าเอ้ยดิมเดี๋ยวไงเดี๋ยวบ่ายเนี่ยตกเย็นมาสัก5 โมงเดี๋ยวได้ร้องแน่นอนตรงนี้เป็นงาน private เพื่อนๆกูเอ้ยดิมพอดีว่าข่าวเขาลงไม่ค่อยดีว่ะเพื่อนๆกูสลายคอนเสิร์ตแล้วเขาไม่จัดแล้วแล้วพี่ทำอะไรอยู่กูก็เละมั้งแต่งานแต่งงานเพื่อนกูเด้อ๋อแล้วพี่มีที่ไปกูจะไปหามึงโรงแรมเนี่ยพี่เป๊กรอข้างล่างพี่รอข้างล่างพี่ แล้วกูรอข้างล่างพี่โอ้กูไม่กลัวมึงหรอกเพราะข้างล่างมันเป็นชายหาดอยู่แล้วไง แกก็ไปแดกของแกมา5 ทุ่มมาเลยมึงเรียกกูวะเรียกกูแล้วเฮียแต่มืออยู่อย่างงี้นะ
ประเด็นผู้จัดการทำไงผู้จัดการ
ดึงมือลง
เดี๋ยวก็อยู่งี้เดี๋ยวก็อยู่งี้เดี๋ยวก็อยู่งี้
โอ้โห
เรียกกูไหมวะ
ภาพแม่งโคตรตลกเลย
โคตรเหี้ยเลยมึงเรียกกูไหมวะ
นี่เขาบอกว่าวันนี้มากับเพลงใหม่ในอัลบั้มเรือนพญาเรือนพญา
เรือนแพ
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอปิดไปแล้วนะ ปิดไปแล้วเมื่อก่อนอยู่ตรงข้ามไอ้ร้านพี่ป๋องกูจำได้ พี่ป๋องเนี่ยเจอกูชอบเรียกกูไปแล้วเรือพญาเรือพญาไปแล้วแย่ดอนะจำกูเงี้ยวอยู่ข้างหลังเงี้ยวอยู่ข้างหลัง
เพลงนี้เขาร้องไงเพลงนี้รัสซี่ร้องนำไง
ก็เลยมายืน
ทำไมชุดนี้ถึงชื่ออัลบั้มเรือนแพเพราะชุดอัลบั้มเขาแต่ละชุดนี่คือแปลกๆนะ
พี่จำจะได้พูดละที่มาที่ไป
เรือนแพเรือนแพนะจำ
ทำไมถึงชื่อเรือนแพ
มันเริ่มมาจากการที่เราสี่คนอะไปทำเพลงที่บ้าน TATTOO บ้านมหาปลัยหลังนั้นกัน
จะมีห้องซ้อมพี่กั้งใช่ไหมครับมีช่วงหนึ่งเขาเป็นห้องซ้อมดนตรีใช่ไหมพี่
บุ๊บสตูดิโอ
แล้วก็จะมีเขาสร้างอาคารขึ้นมาหลังหนึ่ง4 ชั้นข้างๆเลยครับ
ที่ติดกัน
ที่ติดกันครับแล้วก็ตั้งใจว่าให้คนแบบข้างล่างเป็นสตูดิโอ ห้องอัดเป็นห้องซ้อมอะไรเงี้ยแล้วก็พักอาศัยได้ให้แบบอารมณ์แบบก็คือวง
เป็นแคมป์ได้เลย
มาอยู่ที่นี่แล้วก็สร้างผลงานที่ดีก็เลยไปเช่าที่นั่นไว้1 อาทิตย์ด้วยกัน
3 วันแรกกินเหล้ากินเหล้า
ไม่ได้ทำงานเลย
วันแรกกินเหล้าวันที่2ยังเมาอยู่แล้ววันที่3แฮง
เราไม่ให้ใครเข้ามานะคือเหมือนว่าให้คนเข้ามาได้แต่เราห้ามออกไปเป็นแคมป์ไงเราถ้าออกไปกลับบ้านไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกัน4 คนเพื่อจะได้สร้างงานเพลงที่มีคุณภาพนะพอทุกคนเริ่มรู้ว่า TATTOO จะมีโปรเจกต์นี้ที่ว่าเช่าบ้านทำเพลง
มีบ้าน TATTOO
ทุกคนก็บอกว่าบ้าน TATTOO เดี๋ยวมาทำงานกันเว้ยวันแรกเข้าวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปขึ้นบ้านใหม่ให้มากันหมดเลยปุ้งแป้งปุ้งแป้งเลยเต็มที่ก็จนถึงเช้าวันต่อมาเลย
สรุปว่า7 วันเนี่ยได้เฮียอะไรบ้าง
ได้ทำงาน4 วันหลังแล้วกัน3 วันแรกคือเป็นวันในการคัดกรองระดมสมอง
และสรุปก็คืออันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของอัลบั้มนี้
แล้วเหมือนว่าบรรยากาศมันจะนึกถึงเรือนแพแต่ว่าเรือนแพเนี้ยมันจะมาจากว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ที่พักผ่อนแบบกินเหล้ากันบ่ายๆ
อ๋อเหมือนเราไปเที่ยว
คือเวลาเรือนแพครับบางคนจะเข้าใจว่า พี่อูหัวเราะแล้ว
กูถามหน่อยนะมึงไม่เอาคนที่รู้เรื่องต่อ กูนั่งฟังมัน ประมาณ3 นาที และกูก็ต้องมาถามมึง มึงก็ต้องพูดที่มันเล่า
พูดไปเลยไม่ได้หรอ
แล้วกูถามว่าทำไมมึงไม่เล่ากูฟังไปเลย
จำคนได้พูดบ้าง เดี๋ยวจำคนได้นั่ง
เดี๋ยวมันมีคนโทรเข้ามาเดี๋ยวกูจะให้คุยไอ้จำคนเดียวเลย มึงช่วยเอางานให้กูฟังหน่อยว่ามึงทำไมมึงแมนด็อกตรงนี้เลย
ก็คือว่าบรรยากาศตอนที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยเรานึกถึงเรือนแพที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเรือนแพแบบคือพวกเราเป็นครอบครัวข้าราชการ เราก็จะเห็นว่าทรงแบบว่าตำรวจทหารบ่ายๆมาถอดครึ่งตัวแล้วอยู่เรือนแพเปิดลีและอะไรเงี้ยคือเรือนแพเรามองแบบนั้นไม่ได้มองเป็นเรือนแพที่ธรรมชาติล่องแก่งไม่มีเลยนะจะมีพวกข้าราชการแก่ๆรุ่นพ่อเราเนี่ย
แพแบบลอยๆ
สวนอาหารเรือนแพ สวนอาหารเรือนแพที่ไม่มีใครสั่งอาหารอ่ะทุกคนจะสั่งแต่เครื่องดื่ม
ที่บ้านเราตอนนั้นมันคล้ายๆไงก็เลยรู้สึกว่านี่มันคือเรือนแพของเราเราก็เลยอยาก represent ว่าอัลบั้มนี้ก็คือเกิดจากบ้านหลังนี้ก็เลยให้เป็นเรือนแพชุดที่6
เพลงที่เพิ่งปล่อยครับอย่าอยู่เลยเอามาจากตัวร้านในหนัง
ได้ทำงานแล้ว
เวลาแบบ
แกอย่าอยู่เลยเงี้ยนะ
อย่าอยู่เลยแล้วก็ปั้งก็พูดนานๆก่อน ยิงเลยที่จริงยิงเลยก็ได้นะแต่ขอพูดก่อน
พระเอกโดนล็อกอยู่ไอ้ตัวนี้มาเลยไหนๆเองก็จะตายแล้วรู้ไหมว่าแผนการทั้งหมดของเรามีอะไรบ้าง
ยิงสักพักไอ้เชี่ยที่พูดเยอะโดนยิงแล้ว
ไอ้โดนแดง
นั่นคืออย่าอยู่เลยเมื่อไหร่มันอารัพบทยาวๆแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมึงตายแล้ว
แล้วตามมาด้วยคอนเสิร์ตบัตรหมดไวมากนะกาละครั้งสี่ไม่ใช่กาละครั้งหนึ่งกาละครั้งสี่เลย
4 Happy Birthday เพราะว่าเวลาเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่เราตั้งชื่อกาละครั้งมีครั้งที่1ไปแล้ว2ไปแล้ว3ไปแล้วนี่คือครั้งที่4ที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของวง Happy Birthday ก็คือว่ามันเป็นวันที่12 13พฤศจิกายนที่เราจัดมันเป็นวันที่เราวางแผงอัลบั้มพอดี
อัลบั้มแรก
อัลบั้มแรกเลยนะ
2006
เหมือนเป็นการทำคลอดอัลบั้มวันนั้น
อันนี้บังเอิญหรือว่า
บังเอิญ
บังเอิญครับ
บังเอิญแล้ว
บังเอิญอยู่แล้วฮะแค่หาฮอยังยากเลย
ที่คุยอยู่ว่าแบบแม่งไม่มีเลยทั่วกรุงเทพแม่งแบบ
เพราะว่าคอนเสิร์ตมันเลื่อนมาจากตอนโควิด2 ปีอ่ะใครจะจัดอะไรก็คือมันเลื่อนมาปีนี้หมดเลยก็เต็มไปหมดก็ไม่ได้ฮอสักอัน
โอ้โห
ก็เลยมาได้ฮอนี้
สรุปไปได้ที่
Impact Hall ครับ
Exhibition 5
แล้วก็เป็นวันเดียวที่พี่เบิร์ดเล่นด้วยกัน
ใช่ครับ
Impact Arena เป็นพี่เบิร์ดคุณเดินขึ้นบันไดมาก็จะเป็นคอนเสิร์ต Tattoo ข้างบน
เราสามารถโคได้ไหมครับลงมาพี่เบิร์ด
คือข้างล่างเบาๆหน่อยฮะข้างบนเล่นดนตรีอยู่
หรือไม่ก็
กูก็ได้จะอยู่เลย
อยู่ก่อน
แล้วบัตรหมดไวมากคอนเสิร์ตเขา10 นาทีโซเอา
สองรอบด้วยใช่ไหมฮะ
สุดยอดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่แล้ว10 ปียัง
7 ปีครับ
ตื่นเต้นไหมกลับมาในรอบ7 ปีมันมีคอนเสิร์ตใหญ่
ตื่นเต้นตั้งแต่เริ่มคิดจะจัดแล้วพี่แล้วก็พอบัตรขายหมดมันก็ยิ่งตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพอบัตรขายหมดเร็วเหมือนคนก็พร้อมจะดูเรามากๆความคาดหวังก็สูงขึ้น
ที่รู้สึกว่าคนกลับมาเห็นเราอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็น TPO
คอนเสิร์ตที่เล่นกับออร์เคสตรา
ที่เล่นออร์เคสตรา
เล่นไม่นานแล้วนะครับแต่ว่าพี่ลุง
เล่นไป4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เอาฟุตมารวมเอามา mix sound มาอะไรเงี้ยครับมาให้คนได้เห็นกันเพราะว่าคอนเสิร์ตนั้นไม่ได้โปรโมทให้เห็นกันเยอะเท่าไหร่พอเขาเห็นเขาก็เลยแบบว่ามัน touch คนอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันเป็นจุดเริ่มที่ทำให้คนกลับมาเห็น Tattoo Color ในทางดนตรีอะไร
บางคนไม่รู้ว่าเพลงนี้ Tattoo Color เหรอแล้วโอกาสสุดท้ายก็มาบางทีแบบเอ้ยอากาศร้อนๆเธอต้องมีฉันหรือเพลงต่างๆนาที่แบบเฮ้ยเขาไม่เคยได้ฟังมาก่อน
มันกลายเป็นเหมือนกับวงมี Single ใหม่เพิ่มขึ้นมาเลยครับคนรู้จักขึ้น
อยู่ดีก็มี Single ใหม่เพิ่มขึ้น 6-7 อันอะไรเงี้ย
ข่าวที่2เขาบอกเป็นสตาร์ทอัพแนวใหม่ลองดูคลิปมีคลิปให้ดูก่อนลองดูเผื่อเขาไปใช้ได้
El nuevo sistema de transporte aquí en Barranquilla.
นี่นะ
ออกพาคนข้ามถนนโดยเราทำให้เปียก
น้ำท่วมช่วงน้ำท่วม
ไอ้เชี่ย
นี่เป็นไงเป็นไง
เรือข้ามฟากเหรอ ไอ้เชี่ยเรือข้ามฟาก โอ้เรือข้ามฟาก
นี่ หารายได้ช่วงน้ำท่วมไม่ดีนะ
ไอ้เหี้ยประเทศอะไรวะเมื่อกี้ เอาเหรอ
สำหรับคนรัก sneaker ไงกลัว sneaker เปียกน้ำก็คือใช้บริการเขา
เฮ้ยอุปกรณ์ tattoo ก็มีอย่างนี้นะเวลาขนเครื่องดนตรีอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เราก็ทำได้ไงเราฝนตกแล้วไม่มีงานอย่างเงี้ยเราก็ไปขนได้เฮ้ย
มันไม่ต้องเดือดร้อนขนาดนั้นก็ได้มั้ง โทรมาช่วยเหลือกันก็ได้โทรมายืมตังค์ก็ได้ไม่ว่ากัน เดี๋ยวแป๊บนะเอาข้าวเปล่าน้ำปลาพริกไว้นะ โอ้โห
จับ
ปวดจะหมดได้เหี้ย
มียี่ห้ออื่นไหมครับ
พี่ครับ TATTOO COLOUR รัฐบาลเขาแดกไม่หยุดเลยครับแดกไม่หยุดเลยครับ
ไม่อันนี้อ่าน
ข้อความ
ใครเขียนมาเมื่อกี้
อุ้ย
เฮ้ยโอ้เฮ้ยตาเหมือนน้องง่วงน้องกับไหมลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ
อยากทักว่าถามเหมือนกันว่าดูดกัญชาหรือเปล่าลูกจริงอาการดูตาดิ
ดูไม่เมื่อวานหนูนอนน้อยเมื่อวานหนูนอนน้อยไงก็เลยแบบตาเยิ้มนิดนึง
เอามาน้องฝ้ายไหนมีเรื่องอะไรสิจ๊ะ
หนูว่าเป็นคนที่ energy ต่ำมากแต่ละวันเนี่ยสมมติว่าหนูไปทำอะไรมาสมมติตื่นมาเนี่ยมี energy แบบว่าดีดได้แค่5ชั่วโมงเนี่ยพอหลัง5ชั่วโมงปุ๊บหนูก็จะเริ่มรู้สึกซึมๆละเริ่มหมดแรงอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้นะหนูไปลองคอมเมนต์ถามในเพจไทยทศนะ ลูกตรงนั้นโฟกัสเลยนะบอยโลโม ลองถามตรงนู้นหนูลองหาพวกสมุนไพรที่มันจิบแล้วทำให้เราโฟกัส
แต่ว่าเราก็พยายามเลี่ยงห้องแอร์
ใช่ถ้าเจอแอร์จะซึมๆหน่อย
ซึมๆแล้วมันจะ energy เราจะ drop ลงมาแต่ถ้าเกิดว่าเราไป outdoor กิจกรรม outdoor เนี่ยงี้
วันนั้นจ่ายมาถ่ายรายการผม จ่ายบอกพี่ไม่ไหวแล้วผมขอไปโดนแดดหน่อย
เย็นไปเหรอเย็นไป
ถ่ายตอนบ่าย 2จ่ายเขามานั่งได้นะแต่งหน้าไม่เป็นไรพี่ผมชอบแบบนี้เล่นเกมไปชั่วโมงครึ่งลืมดูเขาไงทำไมมันนิ่งๆวะผมไม่ไหวแล้วพี่ผมขอไปโดนแดด
ไอ้เหี้ยคนหรือใบไม้ไว้เหี้ยต้องเดินสังเคราะห์แดดเงี้ยเหรอ
เชื่อผมว่าน้องฟ้าอาจจะต้องแบบว่าช่วงเช้าๆเดินตากแดดครับผมว่าแดดให้พลังงานได้ให้วิตามินให้พวกนี้โดนแดดบ่อยๆจะทำให้ตัวเอง alert ครับ
จังหวะที่เราซึมๆนี่คือมันยังทำงานอะไรอย่างอื่นได้แต่แค่ขี้เกียจละไม่อยากละประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
คือผมกำลังนึกถึงว่าเขากินอะไรบ้างด้วยมากกว่า
โอ้โภชนาการ
อาหารที่กินอาจจะไม่ได้เอื้อทำให้ตัวเองแบบ fresh ขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องทานอะไรบ้างให้ร่างกายเรารู้สึก fresh
ผมว่าพวกวิตามินต่างๆผมว่ามันน่าจะช่วยได้บ้าง
วิตามิน B2
อะไรอย่างเงี้ยหรือกินผักมาเพิ่มบ้างอะไรเงี้ย
วิตามิน B1 B2 ไปกันนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูถามหน่อยนะพวกมึงอยู่กันยังไง กูอยากรู้ขนาดกูนั่งอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวกูยังปวดหัวเลย ไอ้นี่พูดคนนึงไอ้นู่นบีบสอง เป็นไงเพื่อนกูเป็นไง เป็นไงเราไอ้สัตว์มึงเจอเพื่อนกูไปเป็นยังไง เหี้ยมึงอยู่กันยังไงวะ
น้องฟ้ากินอาหารแบบที่พี่จ้ำบอกหรือเปล่า
บางวันหนูกินมื้อเดียวบางวันหนูกินสองมื้อ
เนี่ยแหละ
น่าจะกินน้อยไปผมว่าร่างกายขาดพลังงานมากกว่า
หรือว่าหนูลองมีแฟนไหมหนูลองมีแฟนไหมเผื่อแฟนจะได้ช่วยปลุกช่วยทำให้เรา active ขึ้นชวนไปทำกิจกรรมกัน
ปีแล้วค่ะปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าแฟนช่วยทำกิจกรรมหรือเปล่า
กดแรงมาก
ตอนกดหันหน้าอย่างนี้ด้วย คือแบบ
ไม่แล้วเนี่ยเรามีแฟนทำไมเราไม่บอกแฟนล่ะให้แฟนเราแบบช่วยแบบหากิจกรรม
แฟนนอนอยู่ข้างๆค่ะ
อ๋อตอนนี้แฟนหลับอยู่กับโถไอ้สัตว์ ตีมันตึงมา
แฟนยกมาหนู
ใช่ครับผม หนูแชทไหลเร็วกว่าแม่น้ำปิงอีกลูก
ว่า
next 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 next
next
เร็วกว่าแม่น้ำปิงอีกลูกตอนนี้คอมเมนต์เชี่ยวเลยลูก โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
กลางกลางเนี่ย
โอ้โห
ไม่น่าง่วง
หมายถึงน้องแหละฮะ
ไอ้พวกเราอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อไมโลค่ะ
เอาไหนไมโลไหนมีอะไรปรึกษาพวกพี่สิ
คือว่าตอนนี้ไมโลใกล้จะเรียนจบแล้วค่ะก็เลยค่อนข้าง panic กับชีวิตวัยทำงานนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนอยู่ในช่วง coming of age แบบอยู่ตรงรอยต่อระหว่างวัยรุ่นตอนปลายกับวัยผู้ใหญ่ก็เลยอยากรู้ว่าควรเตรียมตัวยังไงหรือว่ามีคำแนะนำไหมคะ
อันนี้คือน้องกังวลเรื่องแบบว่าความไม่มั่นใจในการแบบว่าจะต้องไปทำงานป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เราได้มองหาสิ่งที่ชอบไว้ก่อนหรือยัง
มีสิ่งที่ชอบอยู่แล้วค่ะ
ก็สบาย
ไม่แล้วคิดว่าจะได้ทำสิ่งที่ชอบไหมหมายถึงว่าที่เรียนมากับสิ่งที่เราอยากทำในอนาคตอ่ะเพราะว่าเรียนมันไม่ได้เหมือนทำงานทำงานมันอยู่กับเราไปทั้งชีวิต
มันดู adapt ยากอะค่ะหนูเรียนวรรณกรรมอะค่ะ
แล้วหนูอยากทำอะไรคะ
อยากเป็นนักเขียนค่ะ
อ้าวก็ถูกต้อง
หนูไม่ได้กวนตีนพี่ใช่ปะ
เราเรียนมาในวรรณกรรมเราอยากเป็นนักเขียนผมว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเพราะเราอยู่บนเส้นทางของการที่เราชอบ
อ๋อรู้แล้วผมคิดว่าเขากำลังจะเริ่มกลัวว่าอาชีพที่เขาทำมันจะมั่นคงไหมถูกไหม
ตรงถั่วพอแล้วแม่
ตรงโอเคนะโอเค
แล้วมีการเดินบอกไปห้องน้ำนะพี่กูไม่ใช่ครูประจำชั้น กูเข้าได้เลย
อ๋อคือกลัวว่าเราจะเป็นนักเขียนที่ดีได้ไหม
มันจะหาเลี้ยงเราได้ไหมถูกไหม
ถ้าเกิดเราได้ทำสิ่งที่ชอบเราต้องลองมันก่อนนะสุดท้ายแล้วว่าปลายทางเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เริ่มต้นแล้วมันจะน่าตื่นเต้นเสมอในทุก step เลยอะผมว่านี่ก็เป็น step ตื่นเต้นแรกมันอาจจะดีหรือว่าดีกว่าที่คิดหรือว่าดีไม่เท่าที่คิดอะมันก็ถือเป็นประสบการณ์หมดเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บ skill อะขอแค่คิดว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะเราได้ skill เว้ยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบที่เราคิดเลยก็คือสิ่งที่ดีหรือว่าเกินกว่านั้นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด
แต่นี่อยู่บนเส้นทางอยู่ด้วยอะไรไงคือไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่แบบออกเส้นทางหรือว่าสับสนคุณรู้อยู่แล้วคุณอยากเป็นอะไรคุณมุ่งไปก่อนมันไม่ถึงสักวันมันก็ต้องถึงสักวันนะครับ
แต่ผมว่าเขาถูกทางของเขาอยู่อะหมายถึงว่าสิ่งที่เขา
คือยังอยู่ใน track อยู่
สิ่งที่เขาเรียนกับสิ่งที่เขาจะไปทำเอาตรงเลยมึงเลย
มาเอาพี่จำก่อนโอ้ยอย่าเฟลง่ายสิ
คือเข้าใจได้ว่าอาจจะกังวลว่าเราจะหาเงินจากสิ่งที่เราทำตอนนี้ได้ยังไงเพราะว่าณตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่อยากให้ค่อยๆทดลองทำว่าถ้าเราไปทำแบบนี้เราหาเงินได้จากทางไหนทำได้ไหมหาเงินได้ไหมถ้ามันยังหาในตอนแรกไม่ได้ก็มองเป็นประสบการณ์ไปก่อนว่าอ๋ออย่างนี้ด้วยวิธีการนี้แบบนี้นะตอนนี้อาจจะยังหาไม่ได้ลองมอง method อื่นในสายงานของเราเองพอพูดถึงแบบเป็นนักเขียนมันกว้างมันอาจจะเขียนนิยายก็ส่วนหนึ่งเขียนบทความก็ส่วนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันก็เป็นโซนของนักเขียนเหมือนกันอยากให้มองว่าเราหาเงินด้วยเส้นทางไหนได้บ้างสมมุติเราสามารถแบบเลี้ยงชีพจากงานที่เราทำเป็นงานที่เราโอเคและชื่นชอบมันผมว่าคุณจะไปได้เรื่อยๆ
เราได้ปรึกษาเรื่องนี้กับแฟนบ้างไหม
ยังไม่ค่อยได้คุยเรื่องแบบซีเรียสอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือ next
อ๋อ โอเค โอเคแล้วเขาช่วยเหลืออะไรไหมให้คำปรึกษาอะไรบ้างไหมฮะ
ช่วยหลายอย่างนะคะแบบว่า
อ๋อ
โอ้ ไอ้ปิดก่อน
ไอ้ดิมเราดูไอ้รอก่อน
ไมโลมี OnlyFans ด้วยเหรอไมโลทำ OnlyFans ไมโลพี่อยากสมัคร OnlyFans พี่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวก่อน มึงจะไปสมัครหรือมึงจะไป sub เขามึงจะไปสมัครทำเหี้ยอะไรมึงจะลงรูปตัวเองเหรอ
เขาเพื่อจะไป
ไอ้เขามันเหมือนมันลิงก์กับอย่างอื่นได้เลย
อ๋อเหรอ
แต่ว่ามึงต้องไปจ่ายเงิน
ลิงก์แล้วมันแจ้งเพื่อนไหมว่ากูเข้าไปแล้วไงมันแจ้งป่ะ
ไม่รู้แต่กูรอดูอยู่
เป็นห่วงตรงนี้แหละเป็นห่วงข้อนี้แหละโอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มิวอยู่ครับฮัลโหลไม่มิวอยู่ลูก
ถูกไหม
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินครับได้ยินทำไมไม่ให้แฟนช่วยกดมือถือครับ
ไม่มีแฟนค่ะ
มาค่อยๆเลยค่อยๆเลย
หนูอยากรู้อะไรหนูถามมาเลย
ดูชื่ออะไรลูก
ซินเดอเรลล่า
อ๋อซินเดอเรลล่าถึงว่าสวยเหมือนเจ้าหญิงเลย
โอ้โห
อย่างนี้ด้วย
ปัญหา
มีอะไรยังไงสรุป
คุยกัน
ปัญหาก็คือแบบว่ามีเพื่อนเป็นสสเพื่อนคนนี้นะคะแบบว่าอักษรชื่อรอปอคือแบบเพื่อนคนนี้จะชอบชวนหนูออกไป hang out เงี้ยค่ะแล้วแบบพอหันมาอีกทีอ่ะเพื่อนคือหายไปแล้วอ่ะพี่แบบไปอยู่โต๊ะข้างๆบ้างวับไปอีกร้านบ้างทั้งที่แบบพูดกันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะดูแลมึงนะแต่แบบว่าเพื่อนหายไปเลยอ่ะพี่แล้วก็อีเพื่อนคนนี้นะมันก็จะแบบว่าชอบนัดเวลากระเทยแบบออกแล้วอะไรเงี้ยหนูอยู่หน้าร้านเงี้ยออกแล้วของมันคือหายไปไหนไม่รู้เราจะจัดการปัญหากับเพื่อนคนนี้ยังไงเงี้ย
มาดื่มบ้านเพื่อนพี่ไหมลูก
แต่หนูเป็นซินเดอเรลล่าที่แบบว่ากลับหลังเที่ยงคืนได้
ไม่เป็นไรก็เริ่มในบ่ายสองอ่ะเริ่มในบ่ายสองอ่ะ
จริงๆเขาไม่อยากไปทักคนอื่นหรอกมันเป็นหน้าที่มันจำเป็นอ่ะจริงๆถ้าเราอยู่ที่บ้านได้ก็อยู่บ้านไปแล้วไงแต่สมมติถ้าเจอคนอื่นก็ไม่ทักก็รู้สึกว่าเอ้ยมึงแม่งหยิ่งมึงมันนี่อีกหรือเปล่า
ถ้าวิธีแบบง่ายสุดคือหาเพื่อนเพิ่มไม่งั้นเอาถ้าไป2คนแล้วไอ้ตัวหนึ่งแบบไอ้ตัวเหี้ยอย่างเงี้ยมันออกไปนู่นไปนั่นไปแล้วไปแล้วไม่ได้แล้วเราอยู่คนเดียวเราก็แบบก็เซ็งไงดังนั้นแบบว่าทางที่ดีที่สุดที่แบบว่าถ้าเราจะไม่อยากเซ็งเราควรหาเพื่อนเพิ่มเข้ามาอีกคน2คนก็ได้วิธีแก้แบบน่าจะง่ายสุดแล้วโดยที่แบบไม่ต้องไปแคร์
หาที่ไป2คนเติมไอ้คนนึงเลยไอ้นี่มันไม่กลับกับเราเราก็กลับไปอีกคนนึงจบเลยง่าย
ใช่ก็คือแบบว่าเพื่อนมันจะได้รู้ไงว่าแบบว่าอย่าทำตัวเหี้ยอย่างนี้อะไรประมาณนี้
แล้วเราทำไมเราไม่ทำเหมือนเพื่อนบ้างอะ
เราก็เดินเข้าไปทักโต๊ะอื่นเลย
เพิ่งโสด
อันนี้พูดหรือโปรโมทลูกหรือยังไงนะหรือมันยังไงที่จะได้พวกพี่ได้รู้
เขายังไม่อยากคุยกับใครมั้งอะไรยังเจ็บอยู่
ไม่ก็กูหมายถึงว่าไปทักทายเพื่อน
ไปจีบหนูหน่อยได้ไหม
หมายถึงว่าให้พี่โอ๊ตจีบหนูหน่อยได้ไหมหรือหนูจะมารายการจีบหนูหน่อยเอายังไง
ได้หมดเลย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 
อะไรวะ
อย่าหาเรื่องให้กูเพิ่มเลย
จีบให้หน่อย
จีบให้หน่อยอ๋อของมึง แต่ว่ายืม
อันนี้ชอบส่วนตัว
ชอบแต่ยืมจีบให้หน่อย
จีบให้หน่อยหน่อยไม่เป็น
เอาจริงพวกเราต้องตกนรกด้วยกัน จริงๆ
CINNR
ปากแดงยังไงวะ
ไม่ใช่รูป
เก้าอี้
ทะเลใส
ไม่พายใหญ่
ทรายละเอียดนะ
พอดวง
เฮ้ยพอดวง พอดวงตกใจหมดเลย
โอ้
ตกใจหมดเลย
เตรียมตัวหน่อยเว้ยเฮ้ย
ตกใจหมดเลยกูนึกว่ามึงจะยิ้มรับไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดมาหน้ามึงโตตกใจเลย
ถ้าเมื่อกี้มึงถือป้ายอะไรไว้หน่อยแล้วมีเลขข้างหน้านะกูว่าใช่เลยล่ะ
ได้เลย
ในเกมคือชื่อพดด้วงแล้วจริงๆเราชื่ออะไรครับ
ใช่ครับชื่อพดด้วงครับ ชื่อโดนัทครับ
โดนัท
โดนัท
ทำไมถึงชื่อพดด้วงอ่ะ
ใช่ตอนที่เริ่มเล่น FiveM ครั้งแรกครับแบบเห็นคนอื่นเขาตั้งชื่อแบบเป็นชื่อสากลกันหมดแบบชื่อออกฝรั่งฝรั่งกันผมก็เลยแบบไม่อยากเหมือนคนอื่นกลัวจะไปซ้ำก็เลยตั้งชื่อไทยๆไปเลยครับ
เหมือนเอเคมายาลาบทศกัณฐ์พดด้วง
อ่า
character ในเกมของเราเป็นยังไงพดด้วงบอกพี่ๆเขาหน่อย
อ่าอ่าอ่า
ก็เป็นนักดนตรีแบบเปิดหมวกไปเรื่อยๆในเมืองอะครับแบบทำอะไรเรื่อยเปื่อยชวนคนนู้นคุยคนนี้คุยแล้วก็ตอนนี้ก็ลงก็มีคิดอยู่ครับว่าตอนนี้กำลังจะเข้าแก๊งตีหิ้วครับ
อ่า ไม่ได้อยู่แก๊งไม่อะไรใช่ไหม
เมื่อยแขนแน่นิดนึง
หมดแล้ว
ไม่หนักไง จะไปหิ้วอะไรคนอื่นเยอะแยะล่ะ
อาตีหิ้วของ
อาตี อาตี
ใช่ครับ
ถ้าวันนี้ให้เขาร้องสดอย่างนี้ได้ไหม
ได้ดิได้ดิมีตาป่ะ
พดด้วงมีกีตาร์ป่ะ
มีครับมีครับ
เอาเฮียนี่กีตาร์พี่รัฐฟังหน่อยเว้ย
ขอไวโอลิน
รักของเธอจริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ พบจึงเข้าใจ มีอยู่จริง
ว้าว
โอ้โห
ยอด
นี่เขาร้องเพราะมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้คือต้นฉบับเขาร้องไว้เพราะมากๆเลยนะ
ร้องเพราะ
รีบออกตัวมาเลยแล้วพอด้วงปกติ stream ช่วงกี่โมงอะไรยังไงครับ
ที่ไหนยังไงสิ
ใน Twitch ครับประมาณ6 โมงถึงเที่ยงคืนครับหรือไม่ก็เลยไปหลังจากนั้น
นี่
DNCN
DNCN 33
นี่ในเพจ Facebook ที่
นี่อันนี้ IG
เฮ้ยโห
โอ้โหลีนซะด้วย
IG มีสไตล์นะ เท่ว่ะโอ้นี่ผ้าห่มโคตรคูลลายใหม่
เฮ้ยสวย
นี่
ของพี่โอ๊ตคือโคตรคูล
โคตรคูลลายใหม่
ของผมคือไวไลฟ์ใช่ไหม
ไวไลฟ์อันนั้นทำบุญหลังจากหักค่าใช้จ่ายคือต้นทุนอะกำไรทั้งหมดอะทำบุญหมดเลยเข้ามูลนิธินะแล้วก็มีนี่จีบไปหน่อย
แล้วข้อกูสวยข้อ
โอ้จิ๋วหน่อยก็น่ารัก
อันนี้จีบไปหน่อยนี่จีบไปหน่อยนี่ฟับนี่เอาเรื่องโคตรเอาเรื่องนี่
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
สวยทุกอันเลยว่ะ
สแกนข้างล่างสแกนข้างล่างสแกนข้างล่างเข้าไปซื้อสแกนข้างล่างเลยนี่แคมปิ้นอันนี้แคมปิ้นนี่สุดยอด
สีสวย ลายพงลายพรางมาเต็ม
มีเสื้อทองกวาวด้วย
ว้าว
เอาไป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 ไปเข้าไปตามกัน
คือทุกวันนี้เอาหมดอะนะ
อันนี้
เอาไปเอาไป
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
สวยสวย
หาตังค์หน่อยซื้อออฟฟิศใหม่นะโทษที ตรงนี้ซื้อออฟฟิศใหม่อยู่ไม่พอแล้วนะผมนี่เป็นแขกรับเชิญที่แดกถั่วเยอะสุดแล้วครับพี่ครับ ครับผมเฮ้ยไปสแกนนี่เขาบอกว่าขายถึง24 กันยายนนี้ก่อนนะเปิด pre-order รอบแรกนะ
โอเค
ทำถั่วให้ถั่วให้พี่ตรงหน่อยถั่วตาพี่ตรงให้ถั่วอย่างนี้
ถั่วคั่วตรงว่าดีครับ อะไรดีตรงก็ว่าดีครับผมถั่วคั่ว
ตรงว่าดี
ไอ้ยี่เราสโลแกนพี่ผม
ที่จะฝากไว้วันนี้ครับก็จะฝากเพลงอย่าอยู่เลยครับเพลงนี้ก็ เป็นเพลงที่รัตซี่ร้องแล้วก็ความหมายดีมาก
ครับมีคนบอกว่าพี่ครับเมื่อกี้สแกนแล้วไม่เห็นมีถั่ว TATTOO เลยครับ ไอ้สัตว์เขาให้ซื้อผ้าห่มโอ้ยพวกเหี้ยมึงจะเข้าไปเอาถั่วอะไรไอ้บ้ายังไม่ทำ
กูทำเลยยี่ห้อถั่วแท้บางตรงถั่วแท้บางตรง
ครับอะไรดีตรงก็ว่าดีครับผม
พี่จำฝั่งหน่อยพี่จำ
ครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TATTOO COLOUR TV ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โคตรคูลด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
นี่
โทนรายการกูเปลี่ยนเลยเมื่อกี้
พี่อาร์ตหาจังหวะกดเอฟเฟกต์ไม่ถูก
ใช่ใช่ใช่
พี่อาร์ตคือแบบ
ไอ้เหี้ยกูกดหาว่าบูลลี่แล้วก็ไม่กล้า
ไอ้เหี้ยเปิด IG ก่อนเปิด IG เขาก่อนเปิด IG ก่อนเปิด warp ก่อนนี่ TATTOO COLOUR Band
ครับ
อันนี้ของน้าดิมของน้าดิม
พี่ดิม
นี่รัสซี่
ฟรุ้งฟริ้ง
น้าตรง
ครับ
รูปเลี้ยงลูก
ครับผมอะไรดีตรงก็ว่าดีครับน้าจำนี่นะจ๊ะ
เฮ้ยเบสใหม่
มียักษ์แง้ว
วันนี้เพิ่งใช้เบสตัวนี้อัด
เฮ้ย
รูปลงวันนี้เลย
เบสสุดหรู
ลงเลย
แชดอไม่แล้วรูปน้าตรงกูเหี้ยมันหงไฟหงเลยเหี้ยไอสัตว์แม่ง feel แบบเอาจริงนะไป casting พระเอกยิปมันได้อยู่นะ ตรงยิปมันนี่ TATTOO COLOUR TV ไปกด subscribe กันด้วยนี่
เยอะมากนะ
ไอ้ TikTok
เนี่ย TikTok พี่รัฐครับดื้อจังให้ฟังหน่อยครับ
มีคนเขียนเหรอฮะ
เมื่อกี้มีคนเขียนมีคนเขียนลองนะ
พูดจริงต้องพูดจริงอ่ะ
พูดจริงพูดจริง
นิดเดียวนิดเดียว
ดื้อจังดื้อจัง
เอางี้นรัตเปลี่ยน attitude เป็นติ๊กเจษฎาพรผลดี
เด็กๆคะเด็กๆคะดื้อจังนะคะ
อายพี่น้องเผือกกรีดครับผมนี่พี่ตองแค่พี่ตองหน่อยแค่
เอาหน่อยพี่จิกเอาหน่อย
ดื้อจัง
น้องหรืออู ดื้อจังบางตรงถั่วทอด
เป็นสโลแกน
อย่าดื้อในสัตว์เจอถั่วยัดปาก